นะครับ เมื่อทำให้มันนุ่มๆ เราจะรู้สึกว่าส้นที่เราอยู่กับพื้นเนี่ย มันเบามาก มันเบามาก ฉะนั้นแล้วน้ำหนักไม่ได้อยู่ที่ส้น แต่ไปอยู่ที่ฝ่าเท้า และบอล เล่นบอลอ่ะ เอางี้ดีกว่า อยู่ที่บอล ใครยืนแฟลต อันเนี้ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่มีศูนย์ถ่วงที่มาก เดี๋ยวท่านต้องลองทำดูว่าจริงๆแล้วรู้จริงเปล่า ยืนแฟลตหย่อนกับบอลหย่อน ศูนย์ถ่วงต่างกันเลย น้ำหนักที่ใช้ก็ต่างกัน control ต่างกัน บอล มันต้องประคับประคองการใช้แตกต่างกัน น้ำหนักที่ลงบนลงล่าง คิดเสมอว่าบนลงล่างเสมอ แล้วลงเป็นแนวดิ่ง vertical ลงเป็นแนวดิ่งนะครับ เส้นตรงลงมา ทุกอย่างเวลาท่านสร้าง posture ให้นึกถึงเส้นตรง เส้นตรงของร่างกายก่อน เช่น ท่านยืน ยืนให้ตรง ท่านกางแขน กางให้ตรง นะครับ กางให้ตรงก่อน หาส่วนตรงของลำตัวก่อน ของสรีระก่อน นะ ตรงทางนี้ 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 นะครับ ใครหักไปข้างหลังได้ก็เก่ง หักแน่ ก็ได้แค่สามทางนะครับ หาตรงให้เจอก่อน นี่คือ line line ของ physical control ที่เราต้องควบคุมมันนะครับ จากนั้นแล้วเราหาเส้นตรงเจอปุ๊บ เราเริ่มจะได้ posture ตัวที่สองนะ นอกจาก weight แล้ว ตัวที่สองคือ posture posture คือลักษณะของการสร้างสรีระให้ให้ทำการแสดงใน figure ชุดชุดนั้นได้สมบูรณ์ เอาภาษาไทยง่ายๆ posture คือลักษณะการใช้สรีระของเราเนี่ยในการแสดงใน figure ชุดชุดนั้นได้อย่างสมบูรณ์ นั่นคือ posture นะครับหนึ่ง weight สอง posture สาม balance หรือ balancing นะครับ ความสมดุล สมดุลของอะไร น้ำหนักกับสรีระเรา เห็นไหม การเริ่มต้นผมเริ่มจากน้ำหนัก น้ำหนักมาด้วยสรีระคือเส้นตรง รวมกันสองอย่างปุ๊บ กลายเป็น balance balancing การสมดุล เต้นของเราคือของเรา balancing ไม่ต้องไป copy ใคร หาจากน้ำหนักตัวเรานี่แหละ คือ balancing นะครับ ความสมดุลของเราระหว่างสรีระเรากับน้ำหนักตรงไหนที่ใช้แล้วสมดุลที่สุด สมดุลคืออะไร หนึ่ง ทำแล้วไม่เจ็บ สอง ทำแล้วสะดวก เส้นเลือดลมเดินสะดวก สาม ทำแล้วเกิดความคล่องตัว เกิดความคล่องตัวกระฉับกระเฉง สี่ ทำแล้วปลายประสาทสั่งงานได้เร็ว รับรู้ได้เร็ว คล่องตัวรับรู้ได้เร็วนะครับ แล้วเมื่อรับรู้ได้เร็วปุ๊บ มันก็ทำงานออกมาตามคำสั่งเราทุกประการ เมื่อรับรู้ได้เร็ว ทำงานได้เร็ว คราวนี้ทำอะไรครับ ห้า ต้องควบคุมให้มันหยุดนิ่งได้ ต้องควบคุมให้มันหยุดนิ่งได้ เมื่อเกิดการรับรู้ ทำให้มันหยุดนิ่งได้ เคลื่อนตัวได้ หยุดนิ่งได้ มันก็เข้าข่าย สาม เอ็ม ถูกไหม หนึ่ง movement สอง motion สาม motivation นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือเทคนิคที่เราสามารถเอาไปใช้บอกใช้พูดใช้เตือนตัวเองได้ทุกครั้ง เวลาเราเดินทางของซัมบ้า เมื่อเรายืนอยู่ จะต้องหานักเวทก่อน เห็นไหมเราค่อยเดินทาง เมื่อเดินทางเจอ three quarter rotational a quarter three quarter rotational a quarter rotational ตลอดเวลา เพราะแซมบ้ามันตลอดเวลา
อืม
one a two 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 one หมุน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 
แค่นี้ก็สวยแล้ว
หมุน หมุนควบคุมเวท ควบคุมเวท ควบคุมเลยสรีระ
อันนี้ชั้นสิงเกียนะ
ตรง ควบคุมการเคลื่อนตัวของเวท ควบคุมการใช้สรีระ หา balance ของการทรงตัว balance ของการทรงตัว balance ของการทรงตัว balance ของการเคลื่อนตัวเกิดการรับรู้ สั่งงานเคลื่อนไหว หยุดนิ่งได้ สั่งงานเคลื่อนไหว หยุดนิ่งได้ ห้าสิ่งตรงนี้คือการเรียบเรียงให้เราทำได้ คนที่เราบอกให้เขาทำให้เขาทำเขาก็ทำได้นะครับ ต้องทำให้รู้จริงๆ แล้วเราบอกเขาเหมือนกับสิ่งที่เราทำนั่นแหละ ความศรัทธามันก็จะเกิด เห็นไหมครับ ถ้าเราพูดดูหรูหราเลย ตามตำราทุกคำเลย สวยหรูกว่ากว่าตำราอีก โดนใจไง แต่ทำออกมาแล้ว ไม่ตรงกับที่พูดสักคำ มันก็ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ เพราะมันไม่ใช่ไง เห็นไหมในในสิ่งที่เราชอบเนี่ย เขาทำให้เราไม่เชื่อ เราก็รู้ว่าเขาไม่ใช่ มันต้านเอง แต่ก็ทำ แต่ก็รับรู้รับฟัง ไม่ได้แอนตี้นะครับ ดังนั้นแล้ว ถ้าเราใช้ตัวนี้ใน figure group ของเรา จาก movement ไป waist นะแยกสั้นแยกยาวเนี่ย บางคนก็ยังถามว่าต้องสั้นหรือต้องยาว ผมบอกแล้วครับ balancing ในการควบคุมได้ บางคนยาว แต่เขาควบคุมได้ เขายาวเขาควบคุมได้ แต่เรายาวควบคุมไม่ได้ก็ก็สั้นลงมาหน่อยนึง แต่สั้นน่ะต้องไม่เกินหนึ่งช่วงบ่าของเรานอกรอบเส้นรอบเส้นรอบนอก ยาวก็ไม่เกินบ่าครึ่งนะครับ ยาวเนี่ยไม่เกินหนึ่งบ่าแต่ครึ่งหนึ่งครึ่งตัว ถึงจะควบคุมได้ นั่นคือที่สุด ฉะนั้นแล้วเวลาเราเต้นต้องทำให้ถึงขีดสุดของความสามารถ เขาถึงเรียกว่า high competency ไม่ใช่ผมไม่ได้แปลว่าสมรรถภาพสูงหรือสมรรถนะสูง ขีดสุดของความสามารถนะครับ เราจะเข้าใจได้ง่ายกว่า โอ้คนนี้เต้นแล้วมีสมเอ่อประสิทธิภาพหรือสมรรถภาพสูงมากเลย แต่มันสูงยังไงล่ะ มันสูงไม่ได้บอกแล้วมันแค่บอกลักษณะนามเฉยๆว่ามันสูง แต่มันสูงแบบไหนเขาบอกขีดสุดมันก็เหมือนกันคือว่ามันไปมากกว่านี้ควบคุมไม่ได้แล้ว ขีดสุดของความสามารถ เราแยกวิส ขีดสุดของความสามารถ แล้วเกิดรูปไหนครับ triangle สามเหลี่ยม ถ้าเช็คแล้วมันอยู่ในรูปของสามเหลี่ยมถูก balancing มันจะเกิดเห็นไหมครับ มุมมุมมันจะเป็นสามเหลี่ยมตลอด triangle จะเกิด มันจะควบคุมได้ ทุกครั้งที่เราแยก แยกและอยู่ในช่วงจังหวะของ three quarter สามส่วนสี่ต้องดึงหนึ่งสองดึงดึงไว้ดึง ดึงไว้ อย่ายก อย่ายกมาจะไว้ไว้ข้างหลัง มันไม่ใช่เวลานั้น เพราะเวลานั้นคืออะนะครับ ปุ้มมันไม่อะอะปะ ปุ้มอะปะ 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 นะครับ โจแอนนา โจแอนนา โจแอนนากับสลาวิกเนี่ย เขาเคยเต้นคู่กัน ในรุ่น amateur นะครับ เป็นแชมป์โลกรุ่น amateur ลักษณะการใช้ basic เหมือนกันเลยนะครับสองคนนี้เพราะเต้นต้องเต้นคู่กันไง เวลาเขาเต้นแซมบ้าวิสแซมบ้าวิสเอกลักษณ์ของเขาคือ ยั้งหลัง ยั้งหลัง คือเราไปปุ๊บเนี่ย ปุ้ม ยั้ง นะ ยั้งหยุด roll ปุ้ม ยั้งหยุด roll ปุ้ม ยั้งหยุด roll นี่คือเอกลักษณ์ของเขา แม้แต่คนที่มาเขียนตำราของ ดับเบิลยู ดี เอส เอฟ Samba เล่มใหม่ก็เช่นกันนะครับ ลักษณะเขาคือยั้งหลัง ยั้งหลัง ยั้ง กด roll แต่เวลาเต้นจริงๆแล้ว มันจะเห็นยั้งกับเห็น roll ไม่เห็นยั้งและยืน แต่เราฝึกต้องยั้งยืน roll
อืม
โอ้แยก ดึง ยั้ง
ยังยืน
ยืน roll แยก ดึง
ยืน
ยั้ง ยืน roll ต้องเห็นภาพแบบนี้ แต่เราเต้นจริงๆแล้วเห็นยั้ง roll แยก ยั้ง roll แยก ดึง ยั้ง roll เห็นแค่สี่ลักษณะนะครับ ถ้ามายืนอยู่ไม่ทัน เพราะจังหวะที่จะยืนคือจังหวะที่ใช้กดน้ำหนัก คือถือว่ายืนแล้วเห็นไหมลีลาศแค่เรากดน้ำหนักเราถือว่ายืนแล้ว นี่คือรายละเอียดที่มันน่าเบื่อ ถ้ามานั่งเช็คนั่งสอนทีละคนคือต้องเป็นเทรนเนอร์จริงๆอ่ะ จะถือว่า อ๋อ อันนี้คือเรียกว่าทริป เปิดสว่าง ทริป ทริปมันคือจุดสว่าง อ๋อ ต้องทำอย่างนี้ ต้องทำขานี้อย่างนี้ นี่คือประสบการณ์ที่ผมได้มาจากการเป็นโค้ชนะครับ สิบกว่าปีหลายร้อยคู่ แก้ แก้นะ แก้ ตามแก้ตามสร้างเนี่ยเป็นร้อยร้อยคู่นะครับ เพื่อให้เขา เพื่อจรรโลงวงการนี้ไว้ เอางี้ดีกว่า เพื่อจรรโลงให้มีนักกีฬาหรือคนที่เต้นรำแล้วสวย สวยแล้วสร้างสรรค์ อย่าบอกว่าถูก เพราะทุกคนเต้นถูกหมดแหละ ถูกทุกฟอร์ ถูกทุกครูแล้วครับ แต่ใครเต้นสวยกว่ากันนะครับ เรามี figure figure ของเราคือ หนึ่ง basic movement สอง whisk สาม solo spot นะครับ solo spot ชื่อเราผมเรียกสั้นๆ solo spot turn จะต่อด้วย walk นะครับ walk samba walk ต่อด้วย side samba bota แล้วก็ bota focus ต่อด้วย volta
โหค่ะ
ต่อด้วย stationary ต่อด้วย forward rock ต่อด้วย whisk ต่อด้วย solo spot turn นะครับ solo spot ต่อด้วย side walk lady reverse turn แล้วก็ walk walk ธรรมดา ต่อด้วย running ต่อด้วย man back cross lady forward cross นะครับ
คอนี่หน่อย
หรือจะตอบว่า forward volta หรือ back volta ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะให้ตัวหยุดนั้นมันชื่ออะไร
แบ็คคอร์ส
คือลักษณะของการคือมัน cross มันเรียกง่าย
คอร์สด้านหน้า
ทุกคนบอก cross คืออ้อไขว้ทุกคนเข้าใจ นี่แหละลักษณะการใช้ figure สมัยใหม่คือ
คอร์สออกไปมา
พูดแล้วทุกคนเข้าใจ ทุกคนทำได้ตามที่ท่าที่เรากำหนด
แบ็คก็อาจจะขาซ้ายอยู่ข้างหลังก็ได้
เอาละครับเดี๋ยวเรามาทำทีละเซต